โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม หกสิบหก ไปดูกันเลยว่ามีคู่ใดน่าสนใจกันบ้าง พรีเมียร์ลีกอังกฤษ สเปอร์สจะพบกับฟูแล่มเวลา สองนาฬิกา ลาลิกาสเปน บาเลนเซียจะพบกับกาดิสเวลา สองนาฬิกา กันโชเซเรียอาอิตาลี อูดินเซ่จะพบกับเลเช่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ฟิออเรนติน่าจะพบกับเอมโปลีเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก เอ จี เอ็ม เค จะพบกับเซปาฮานเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ชาจาจะพบกับนาซาฟเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา นาฟบาฮอจะพบกับนาซาจีมาซานดาแรนเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา อันอิติฮัดจะพบกับอันกูวาอันจาวิยาเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา อันฮิลานจะพบกับมุมไบซิตี้เวลา หนึ่งนาฬิกา อันซาจะพบกับอันไฟซาลีเวลา หนึ่งนาฬิกา กันโชเซเรียบีอิตาลี ปาแลโมจะพบกับสเปเซียเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที เซกุนดาดิบิซิออนสเปน อัลคอคอนจะพบกับกาตาเคนาเวลา สองนาฬิกา ลิกเดอร์ฝรั่งเศส ลาวันจะพบกับแซงเอเตียนเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที ซูเปอร์ลีกเดนมาร์ก โอบีโอเดนเซ่จะพบกับมิทิลันเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา ออสเวนคานสวีเดน วานาโมจะพบกับ ไอ เอฟ เค โกเตบอกเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา เอฟ บอกจะพบกับ เอ ไอ เค โซนาเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสิบนาที ซูเปอร์ลีกตุรกี ฟาติคารากุมรุกจะพบกับอาดานาเดเมียสปอร์เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา แทรบซอนสปอร์จะพบกับอลันยาสปอร์เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา ลีกาโปรอาร์เจนตินา เอสตูเดียนเตสจะพบกับซาเมียนโตเวลา ห้านาฬิกา ขอบคุณสำหรับการรับชมอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลดีๆจากทางช่องและเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะ